อร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงครับ วันนี้นิกพาทุกท่านครับมาอยู่ที่ The Circle ราชพฤกษ์นั่นเองนะฮะ วันนี้เนี่ยนิกพามากับอีกหนึ่งร้านอาหารที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยโดดเด่นแล้วก็โด่งดังเกี่ยวกับเรื่องอีสานโฮมเมดนั่นเอง และร้านที่นิกพามาในวันนี้นะครับนั่นก็คือร้านที่ชื่อว่า Phed Phed Bistro นั่นเองตอนนี้มี 5 สาขาแล้วนะ จุดเด่นที่แบบโด่งดังที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆ นั่นก็คือน้ำปลาร้าที่นี่ทำเองนั่นเองครับ และเมนูที่มาที่นี่เนี่ยเราก็ต้องกินเลยนะ นั่นก็คือตำหลวงพระบางนั่นเองนะครับ จัดว่าเผ็ดมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เวลานิกทานเผ็ดแล้วอะแต่นิกจะรู้สึกว่านิกเหงื่อออกนะ แต่อย่างหนึ่งที่มันจะตอบได้ก็คือ ความเผ็ดเนี้ยมันมีเผ็ดหลายแบบ คือมันมีเผ็ดอย่างเดียว แล้วก็เผ็ดแบบอยากกินต่อไม่หยุด ตอนนี้รู้สึกว่าความเผ็ดเนี้ยมันรู้สึกอยากกินต่อ แล้วมันเป็นความเผ็ดที่มันร้อนอยู่ข้างใน ตอนนี้เหงื่อนิกเยอะมากเลย อันนี้ขอเช็ดเหงื่อแป๊บนึงนะ ท่านผู้ชมเผ็ดไม่ไหวแล้วขออนุญาตกินแก้มเป็นข้าวผัดโรงเรียนนะ นิกว่าโอเคมากเลย ถ้าสั่งจานนี้ก็อย่าลืมสั่งข้าวผัดโรงเรียนมาด้วยนะครับผม ปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยวันนี้ แกงอ่อมหมูนั่นเองนะฮะ ไปดูอ่อมเคี้ยวได้เลย ฟินมาก นี่แหละอ่อม เข้าใจไหมโอเค วันนี้ก็บอกได้เลยนะฮะว่าร้าน Phed Phed Bistro เนี่ย1คือโคตรเผ็ด2คือโคตรดี3คือโคตรอร่อยต้องมาลองเพราะว่าตอนนี้เขามีถึง5สาขาด้วยกันวันนี้เนี่ยที่นิกพามาเนี่ยเป็นสาขา The Circle ราชพฤกษ์นะร้านเขาชื่อว่า Phed Phed Bistro นะกับธีมของเขานั่นก็คืออีสานโฮมเมดนั่นเองถ้าคุณชอบอีสานโฮมเมดคุณต้องแวะมาที่ร้านแห่งนี้นะครับผมแล้วถ้าจะเผ็ดขนาดนี้นะนี่จะไม่มี น้ำดื่มปิดท้ายอันอลังการงานสร้างอย่างนี้ได้ยังไงนี่ฮะใบชาตาชาตามือนั่นเองครับผมนี่ เฮ้ยท่านผู้ชมกินส้มตำดื่มปิดท้ายก็ work อยู่เหมือนกันนะเป็นกลิ่นชาหอมมากนั่นก็คือใบชาตาชาตามือนั่นเองฝากไปใช้บริการกันด้วยนะครับหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะจ๊ะแล้วก็ยังมีขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value CJ Express และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยซื้อดื่มเองเนี่ยดีต่อสุขภาพนะท่านผู้ชมซื้อถวายพระก็ยังได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับและตอนนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูป 100% ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับและสัปดาห์หน้าครับกลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าเจอกันสัปดาห์หน้านะ